안녕하세요 ต้อนรับเข้าสู่ตอนจบของทริปปล่อยใจในเกาหลีไปกับ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับเราจะพาคุณไปเที่ยวเกาะเชจูแบบ one day trip กันนะครับ เริ่มต้นกันที่คาเฟ่ริมทะเลครับที่มีของดีก็คือไอศครีมส้มชื่อดังของเกาะเชจูครับ จากนั้นมุ่งหน้าสู่ซองซันอิลชูบงครับมรดกโลกที่เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนที่มาเกาะเชจูต้องมาเยือนกัน ใกล้ๆกันก็จะมีวิถีชีวิตของเฮนยอนครับหรือคุณยายเก็บหอยเป๋าฮื้อให้เราได้ดูกันด้วยครับ ปิดท้ายที่ทางเดินริมแหลมที่มีวิวที่สุดยอดอลังการแบบนี้นะครับ ใครมีเวลาน้อยแบบผมนะครับ สามารถเที่ยวตามได้ไม่ยากครับ ติดตามได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าประตูทางออกนะครับสนามบินเชจูแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกันนะครับ มาดูกันว่า 1 วันนะครับในเกาะเชจูเราจะทำอะไรกันได้บ้างตามมาครับ ครับตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงเกาะเชจูแล้วก็เราก็มารับรถกันนะครับ ก็วิธีการก็คือเราจะนั่ง shuttle bus นะครับจากสนามบินมาที่บริเวณเช่ารถนี้นะครับแล้วเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับเรื่องของโรงแรมนะครับขอดูใบขับขี่สากลนะครับ แล้วก็ให้ใบนี้มาครับนี่นะฮะ เราก็จะรู้ว่ารถของเราอยู่ไหนนะครับ รถเราอยู่ที่โซนที่1นะครับเลขทะเบียนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะรับรถนะครับ เราต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ ภายนอกว่ามันมีรอยเสียหายตรงไหนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ออกไปได้เลยนะครับไปลุยกัน นะครับเราก็มารับรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นรถ Hyundai Ioniq นะครับ ก็ยุคนี้ยุครักโลกครับเพราะว่าต้องขับรถไฟฟ้ากันหน่อยนะครับ ถามว่าวิธีการเช่ารถไฟฟ้าเวลาเราเอามาคืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดินไปคุยกับเขาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาชาร์จคืนนะครับ ก็คือ 10%เนี่ยเขาจะชาร์จเรา 3,000 วอนเท่านั้นเองนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกัน ครับ ลืมไปครับพวงมาลัยซ้ายนะครับ <laughs> โอเคไป พวงมาลัยซ้ายในรอบแบบหลายสิบปี <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะ ผมว่าน่าจะพอได้แล้วล่ะ นั่นรุ่นก่อนครับเมื่อก่อนผมขับรุ่นนี้นะ ขออัปเกรดมาครับ Hyundai Ioniq หน่อย ที่แรกที่เรามากันนะครับ เราจะมากินไอศครีมเจลาโต้ส้มกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมาตามรอยซีรีส์นะครับ ยิ้มเอาไว้เมื่อวันที่ส้มไม่หวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูว่าส้มที่จะหวานหรือไม่หวานนะครับสะพานแขวนสวยมากนะครับ แล้วก็น้ำที่นี่ใสมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีเรือประมงนะครับ เรือยอชต์มาจอดกันได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับร้านของเราอยู่ตรงนี้แล้วฮาคุลี่นะฮะ ตามมาครับ มันมีดังอยู่ 2 อันนะครับ ร้านนี้ก็คือไอศครีมดินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ไอศครีมส้มนั่นเองนะฮะ เป็นเจลาโต้แท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไงครับ แล้วตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ กับร้านแรกของเรานะครับฮูเกลี่ครับซึ่งเป็นร้านที่อยู่ริมทะเลเลยนะ อันนี้อยู่ใกล้กับที่เราเช่ารถมากๆนะครับอยู่ในเจจูซิตี้เลยนะครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ใครที่อยากจะมาเนี่ยมาง่ายมากๆครับ ก็ขับรถมานะครับ แล้วก็มาจอดหน้าร้านได้เลยนะฮะ ผมมีสั่ง signature มา 2 ตัวนะครับ นี่คือซอบริงนะครับ ก็จะเป็น ตัว โซดานะครับ แล้วก็โปะด้วยส้มนะครับ ส้มของเกาะเชจูนี่แหละครับ แล้วนี่ก็เจลบองนะครับ ก็คือเป็นไอศครีมรสส้มนั่นเองนะครับ เป็นเจลาโต้นะฮะซึ่งอันนี้12,000นะครับ อันนี้10,000วอนครับ รวมทั้งหมดก็22,000วอนนั่นเองนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เรามาชิมกันเลยด้วยกันนะฮะ อันนี้คือเจลาบอง เจลาบองก็คือส้มนั่นเอง มีความเปรี้ยวหอมนะครับ แล้วก็ หวานนิดๆนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นตัวมันจะ creamy creamy หน่อยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับเจลาโต้นะครับ แต่อันนี้ผสมนมนะครับ เปรี้ยวปี๊ดเลย ถ้าไอตัวข้างนอกที่เคลือบไว้นะครับ เปรี้ยวเลยนะฮะ อร่อยมากๆครับ ใครมาเกาะเชจูต้องมากินส้มนะครับ ยิ้มไว้นะครับในวันที่ส้มไม่หวาน แต่ว่าตอนนี้ส้มเปรี้ยวมากเลยนะฮะ กับร้านแรกของเรานะครับวันนี้นะครับ ฮากุลี่นะครับ อันนี้เป็นซอบริงนะครับ ซอบริง เขาบอกว่าให้คนข้างล่างขึ้นมานะฮะนี่เป็น signature ของที่นี่นะครับ เฮ้ยตัวนี้เปรี้ยวกว่าตัวไอติมนะครับ เป็นบลูฮาวายครับ แต่ไม่หวานเลยครับ ไม่หวานเลย ก็คืออร่อยดีนะครับ ก็กินได้เรื่อยๆเลยนะครับ ยิ่งกินใหญ่ตัวส้มตัวนี้นะครับขอดูผสมกันหน่อย พอกินรวมกันอร่อยมากเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเปรี้ยวมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะไม่ค่อยหวานนะครับ แล้วมันก็มาตัดรสกัน อร่อยมากๆเลยครับ อันนี้ซอบิงนะครับ อย่าลืมสั่งนะครับ 10,000 วอนนะครับ ถ้ามาที่นี่ครับ เด็ดครับอันนี้ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงมรดกโลกของเกาะเชจูนะครับนี่คือจุดขายของเขาเลยนะครับนี่คือซองซานอิลชูบงนะครับซองซานมันคือการไปดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะครับบนยอดเขานะครับอันนี้เป็นภูเขาไฟเก่านะครับที่ระเบิดมาแล้วนับล้านล้านปีนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ฐานเท่านั้นเองนะครับนี่คือมรดกโลกนะขององค์การยูเนสโกนะครับถ่ายจากมุมสูงลงมานะคุณจะเห็นเป็นปล่องภูเขาไฟกว้างๆสวยๆเลยนะฮะนี่คือแลนด์มาร์คของเกาะเชจูที่ไม่มาไม่ได้ครับอันนี้จะอยู่ฝั่งตะวันออกของเกาะนะครับซึ่งขับมาจาก ตัวเมืองเนี่ยประมาณ 37 กิโลเมตรนะครับก็มาถึงตรงนี้นะฮะสวยงามมากๆเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะฮะว่าเราจะไปถ่ายรูปมุมไหนให้สวยงามกันบ้างครับกับซองซานอิลชูมงครับตามมา ครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้ขายตั๋วนะครับสำหรับใครที่จะขึ้นไปที่ซองซานอิชูบกนะครับต้องใช้บัตรเครดิตนะครับหรือไม่ก็ใช้บัตรเงินสดของเกาหลีเขานะครับแต่ถ้าเราเป็นชาวต่างชาติก็ใช้บัตรเครดิตนะครับคนละ 5,000 วอนนะครับก็คือถ้าขึ้นโค้งด้านขวาเนี่ยที่ทางที่ไม่ชันเนี่ยมันจะขึ้นเสียตังค์นะครับแต่ถ้าขึ้นทางซ้ายเนี่ยจะขึ้นฟรีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเราขึ้นทางซ้ายอยู่แล้วครับตามมาครับ อันนี้คือนี่ไง Summit Trail เห็นไหม ขึ้นซ้ายถ่ายรูป Free Trail ใช่ไหมอันนี้ Summit Trail นะฮะ มันก็จะเป็น trail แบบว่าถ่ายรูปข้างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามุมที่เขาชอบถ่ายกันเนี่ยเขาชอบถ่ายกันตรงไหนนะเดี๋ยวตามมา ตรงนี้ก็จะมีพี่ม้าอยู่เลยครับเอาไว้ให้ขี่ม้านะครับคนละ 10,000 วอนนะครับขี่ม้าถ่ายรูปครับ เดินมาเข้าข้างในแล้วนะครับตอนนี้ตรงที่ผมยืนเนี่ยคือ free trail นะครับด้านนู้นก็คือ Summit Trail นะครับก็คือคนละ 5,000 วอนนะครับก็คือจะขึ้นไปบนยอดเขาแล้วถ่ายลงมานะครับก็คือถ้ามาถ่ายตอนเย็นตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยมากๆเลยครับผมเคยมาทีนึงนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาตอนเที่ยงนะฮะพระอาทิตย์ตรงหัวเลยนะครับเราก็เดินทางนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาทางนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับทางนี้ คนเยอะมากนะครับเพราะว่าใครมาเกาะเชจูก็ต้องมาที่นี่ครับนี่คือที่เที่ยวอันดับหนึ่งของเกาะเชจูครับซองซานอิลชูบงนะครับ Free trail นะตรงนี้ก็มุมถ่ายรูปเยอะมากนะฮะสวยงามทุกมุมเลยนะครับแล้วก็เป็นทางแบบ trail แบบนี้นะฮะเดินถ่ายรูปได้หลายมุมเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยขึ้นไปบนยอดของซงซานอิชูบงมาแล้วนะครับแล้วก็จะทำนี้กลับไปนะครับข้างบนเนี่ยสวยกว่านี้เยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นเขาเป็นลูกๆนะครับแล้วก็มีพระอาทิตย์ค่อยๆคล้อยลงมานะฮะ ตรงนี้เราก็เดี๋ยวเราจะไปดูเขาเรียกว่าเฮนยอนนะครับเป็น นักดำน้ำหญิงจับหอยเป๋าฮื้อนั่นเองครับเราก็จะมีโชว์ตอนรอบบ่าย 2นะครับของทุกวันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบริการนะครับเรือวนรอบซงซานอิชูบงนะครับ1รอบนะครับ ใช้เวลา1ชั่วโมงครับเราก็จะได้ถ่ายมุมมองที่ หลากหลายนะครับเป็นมุมหันกลับมาทางนี้บ้างนะครับเห็น เฮนยอนอยู่ป่ะนั่งอยู่บนโขดหินตรงนู้นนะครับ โอ้นะครับแล้วก็ตรงนู้นก็คือเกาะอูโดนะครับซึ่งนั่งเรือไปจากท่าเรือซองซานได้เหมือนกันนะครับไปผมก็เคยไปขี่จักรยานที่เกาะอูโดมาแล้วนะครับนั่นคือเกาะอูโดเกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆเกาะเชจูนั่นแหละนะฮะและที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าหินภูเขาไฟครับหาดทรายที่ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีหินภูเขาไฟเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เฮนิยอนนะครับ เป็นการแสดงของ สาวชาวเกาะนะครับสาวชาวเกาะชาวเจจูนะครับ ซึ่งเขาดำน้ำไปเก็บหอยเป๋าฮื้อนะฮะโดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจเลยนะครับ แบบดำฮวบเดียวลงไปคล้ายๆกับ free diving เลยนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ตรงนี้ก็จะมีขายส้มนะครับ แล้วก็สาหร่ายนะครับ เท่าไหร่10,000 วอนอ่ะ โอห้า
50,000, 50.
50 เหรอโอ้
50,000 50,000ไทซอน
파이썬.
ไทซอน
한국말로 해삼.
이거 뭐요?
전복.
짬보. อ๋อเป่าฮื้อเป่าฮื้อ
에발론.
เป่าฮื้อabalone abalone กระจาดเนี้ย30,000 วอนนะครับ อันนี้50,000นะฮะ นี่ยังดิ้นๆสดๆอยู่เลยนะครับ นี่ฮะเท่านี้นะครับผมไปต่อเขาเหลือ 20,000 วอนนะครับ ก็เหลือเป๋าฮื้ออยู่ 3 ตัวนะครับ เป็นเป๋าฮื้อล้วนนะครับ เดี๋ยวเขาก็บอกให้เอาเนี่ยไปให้ข้างในแล้วบอกว่าคุกคุกคุกอ่ะเขาให้กินเรากินสดๆแบบนี้เลยนะครับ ได้แล้วครับเหมือนอยู่โรงอาหารเลยฮะก็คือเขาจะมีเอาไปคลุกเป็นราเมงนะครับ ก็เสียอีก15,000 วอนนะครับ นี่ก็จะเป็นเป๋าฮื้อของเรานะครับ นี่นะฮะเป๋าฮื้อนะครับ สดๆเลยนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับเครื่องเคียงครับเป็นหอมนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วนะครับ แล้วก็ซอสพริกนะครับ รวมถึงสาหร่ายวากาเมะด้วยนะครับ มาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้จานนี้เกือบ500 บาทนะครับ จิ้มเข้าไป กรอบอร่อยมากเลยอ่ะ สดสุดๆ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับนะฮะต้องมาลองครับ อันนี้อร่อยเท่าที่สุดเท่าที่เคยกินเลยนะฮะเพราะว่ามันสดจริงๆนะฮะ ต้องเก็บไว้ใน bucket list เลยนะครับสำหรับการมากินเป๋าฮื้อสดๆ ที่นี่เลยฮะซองซานอินชูบงนะครับ
어서만 가자. 도라진 섬에
การแสดงนะครับของเฮนยอนนะครับก็คือเป็นคุณป้านะครับคุณยายนะครับที่งมประดาน้ำหาหอยนะครับในเกาะเชจูนะครับก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่มีมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ นี่ฮะเขาอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลยครับมีชุดประดาน้ำนิดนึงนะครับจะคล้ายๆกับชุด ฟองน้ำนะครับแล้วก็มีแว่นตานะครับมีทุ่นนะฮะแล้วก็มีตีนกบนะครับก็อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้ฮะไม่มีถังออกซิเจนด้วยนะครับ วิธีการคือเขาก็จะดำลงไปนะเพื่อหาหอยเป๋าฮื้อนะครับ ภายใต้โขดหินต่างๆ ที่มันอยู่ลึกลงไปนะครับ ก็คือแข็งแรงมากครับ สามารถกั้นหายใจได้ประมาณ 2-3 นาทีเลยนะครับสำหรับคุณป้าและคุณยายเหล่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ถือว่ารายได้ดีนะ แต่ก็แลกมาด้วยสุขภาพนะครับ เพราะว่าถ้าใครดูยิ้มเข้าไว้ถ้าส้มไม่หวานเนี่ยก็คือแม่ของนางเอกเนี่ยก็เป็นอาชีพนึงนะครับ แล้วก็อายุไม่ค่อยยืนนะครับ เพราะว่าปอดเสียนะครับ เพราะว่ามันใช้พลังงานปอดเยอะมากนะครับ ในการ แรงดันน้ำต่างๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องถนอมรักษาสุขภาพให้ดีเลยนะครับ นะฮะอาม่าไปแล้วครับม่าดำแล้วครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับของคนที่เกาะเชจูนะครับที่เราพามาดูกันนะครับ ก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับซองซานอิลชูบงเลยนะครับ ก็เดินลงมาฮะมีอาหารทะเลสดๆให้กินนะครับ มีโชว์ให้ดูนะครับ มาตอนบ่าย 2เนี่ยคุณก็จะได้เห็นโชว์แบบพวกเราเนี่ยแหละครับ เก็บไว้ใน bucket list ได้เลย จากซอนซานอิชูบงนะครับเรามาอีกไม่ไกลครับ เราก็จะมาอยู่ที่นี่เลยครับ นี่คือซับจีกูจีครับก็เป็นอีกหนึ่งแหลมนะครับที่อยู่บนเกาะเชจู แล้วก็นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวนะครับกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อยู่ในฉากในซีรีส์ในละครหลายเรื่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเราจะเห็นเป็นแหลมนะครับ แล้วก็เป็นหินภูเขาไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะคนก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ และด้านบนมีจุดชมวิวที่สวยงามด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนครับกับซับจีกูจีครับ วิวเริ่มงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะถ่ายทำหนังเรื่องนึงครับที่ดัง ๆ เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาตกแต่งเป็น ธีมแบบบ้านขนมปังแล้วนะก็ความคลาสสิกก็อาจจะลดลงไปนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยคลาสสิกแน่นอนครับสำหรับประภาคารที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็มีการทำแพลตฟอร์มอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ให้คนได้ไปถ่ายรูปในจุดสวยๆนะครับ ตรงนี้สวยจริงๆครับซับจีกูจีแล้วก็อากาศบริสุทธิ์มากๆเลย นะครับใครที่สูด PM 2.5 บ่อยๆนะครับก็บินมาที่นี่ได้ครับ มาสูดอากาศออกซิเจนแบบบริสุทธิ์เนี่ยที่นี่เลยนะครับคือเกาะเชจูครับ ตรงนี้วิวสวยจริงนะฮะเราขึ้นมามันก็จะมีประภาคารนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นซองซานอิลชูบงนะครับ เต็มเลยฮะเต็มแบบ เต็มลูกเลยนะฮะ ตอนแรกนะครับผมว่าจะเดินไม่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆมันก็เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ ตรงนั้นเราจะเห็นวิวซองซานอิลชูบงชัดๆมากๆเลยนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ครับชื่อว่า Four East ครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่กระจกนะฮะผมว่าวิวน่าจะสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะฮะว่าข้างบนเป็นยังไงนะตามมา Far East แห่งนี้นะครับเป็นคาเฟ่ลับที่ซ่อนตัวอยู่นะครับท่ามกลางไร่ชาเขียวนะครับซึ่งที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่กาแฟที่หอมกรุ่นหรือขนมที่สวยเหมือนงานศิลปะครับแต่มีจุดที่สร้างแรงบันดาลใจของเจ้าของร้านครับซึ่งเป็นนักออกแบบกลิ่นในปารีสมาก่อนครับทุกเมนูครับก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครครับแต่ที่นี่ยังมีเค้กรูปภูเขาไฟซองซันอิชูบงเมนู signature ที่หาทานได้เฉพาะที่ Far East เท่านั้นครับด้านในก็จะเป็นกระจกใสนะครับมองเห็นวิวซองซันอิชูบงบรรยากาศเงียบสงบเหมือนเวลาหยุดเดินกันเลยล่ะครับผมว่าที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ครับแต่เป็นความลับเล็กๆที่อยากให้คุณได้มาค้นพบด้วยตัวของคุณเองครับ เรียบร้อยครับจบไปแล้วนะครับกับเกาะเชจูเรานะฮะไปได้ประมาณ 3-4 ที่นะครับอันนี้ก็คือเรามาคืนรถกันแล้วนะครับก็คือวิธีการคืนรถก็คือเอารถเนี่ยเข้ามาตามเส้นสีชมพูนะครับแล้วก็ตรงดิ่งไปตรงนู้นเลยนะครับแล้วเขาก็จะตรวจสภาพรถก่อนนะจากนั้นน่ะเขาจะดูว่าน้ำมันเนี่ยคุณเติมมาหรือเปล่าหรือไฟคุณชาร์จมาหรือเปล่านะครับผมก็โดนชาร์จไปอีกประมาณ 8,000 วอนครับดีกว่าเราไปนั่งชาร์จที่อื่นนะครับแบบนี้สะดวกดีนะฮะวันนี้ก็สนุกมากๆนะครับสำหรับเกาะเชจูนะครับมีอะไรให้เราได้ทำอีกเยอะมากนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะกลับมาที่นี่แบบ3 วัน 2 คืนผมว่าน่าจะได้ทั้งเกาะนะฮะถ้าคุณอยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะฮะติดตามรายการ The Bucket List ไว้นะครับเดี๋ยวมีทริปท่องเที่ยวดีๆเนี่ยมาให้คุณดูได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆกับการตามหา The Bucket List ของคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มทางช่อง 9 MCOT HD กด 30 วันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีครับ